เฮ้ย
ลุกขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเงินมาให้ฉัน ฉันบอกว่าเอาเงินมาให้ฉัน
ฉันไม่มีเงินเงินฉันยังไม่ออกเลย
เงินไม่ออกพี่ก็ไปบอกมาดิทำไมพี่โง่ดักดานขนาดนี้
ปล่อยนะคอน
ฉันไม่น่ามีพี่โง่แบบนี้เลย อ๋อ โม่ยืนเซ่อทำไมอ่ะแล้วมาเอาเงินให้ฉันสิ ไป ฉันมีนัดกับเพื่อนอยู่
มีเรื่องอะไรกัน แล้วนี่คุณเป็นใคร เข้ามาในสายงานผมได้ยังไง
ขอโทษค่ะเจ้านาย เขาเป็นน้องชายฉันเองค่ะ ฉันขอโทษนะคะเจ้านายที่ปล่อยให้น้องชายฉันเข้ามาวุ่นวาย
ผมแค่มาขอเงินพี่สาวผม อย่ามาเสือกเรื่องในครอบครัวผม
แต่คุณกำลังยืนอยู่ในพื้นที่ของผม และพี่สาวคุณ ก็คือคนงานของผม คนงานของผม ก็เหมือนกับคนในครอบครัวของผม ถ้าคุณไม่ให้เกียรติพี่สาวคุณ อย่างน้อยก็ควรให้เกียรติผมบ้าง คุณคิดว่าการที่คุณมาแบมือขอเงินพี่สาวคุณแบบนี้มันเท่เหรอ ถ้าแน่จริงก็หาเงินเองสิ ไม่ใช่มาแบมือขอพี่สาวไปวันๆแบบนี้
นี่แก
เจ้านายคะฉันขอโทษแทนน้องชายฉันด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาน้องชายฉันออกไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ขอไป
เดี๋ยวก่อน คุณอยากได้เงินใช่ไหม ผมให้คุณได้นะ
ให้จริงอ่ะ
จริง แต่มีเงื่อนไข คุณต้องเข้ามาทำงานในไซต์งานของผม3 ชั่วโมง ถ้าทำจบ ผมให้1,000
3 ชั่วโมง ได้ดิ สบายมาก
ดี ถ้างั้นคุณเข้าไปรอผมข้างในแล้วกัน
เจ้านายคะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอก ผมไม่ได้คิดจะรังแกน้องชายคุณ ผมแค่จะสั่งสอนเขา ให้เขาได้เรียนรู้ว่า เงินมันไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้า
ขอบคุณเจ้านายมากนะคะ ฉันเองก็หมดปัญญาที่จะสั่งสอนมันแล้วเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่แม่เสียไป มันก็เอาแต่เกเรติดเพื่อน ไม่ยอมไปเรียนหนังสือ ฉันเองก็เหนื่อยใจ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
คุณทำหน้าที่พี่สาวได้ดีที่สุดละ ไปเถอะ เราไปสั่งสอนน้องชายคุณกันเถอะ เอาไวๆหน่อยสิ ยังมีอีกเยอะนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เอาเร็วๆเร็วๆเวลาไม่คอยใคร เอาเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเดี๋ยวข้าวของเสียหายหรอก เอาแค่นี้หมดแรงแล้วเหรอ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว ใครจะไม่คิด ยกของแค่นี้มันจะหนักขนาดเนี้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ผมไม่ทำแล้ว ผมทำไม่ไหว ผมเหนื่อย
เหลืออีกไม่เยอะแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวคุณก็ได้เงิน1,000แล้วนะ เป็นลูกผู้ชายเนี่ยอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆสิ
ผมไม่ไหวแล้ว ขอพักก่อน หิวน้ำ มีน้ำไหม
นะ ไปเอาน้ำให้เขาหน่อยไป
ค่ะเจ้านาย พร้อม น้ำ
เดี๋ยวก่อน ค่าน้ำขวดละ10 บาทหักจาก1,000
เฮ้ย น้ำขวดเดียวต้องคิดเงินด้วยเหรอวะ
คิดดิ ของทุกอย่างต้องมีต้นทุน ไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วก็ได้เลย น้ำขวดนี้ผมก็ซื้อมา
เฮ้ย อย่าหักก็หักไป
ไปนะ เสร็จแล้วเว้ย จ่ายเงินได้ยัง
นี่คุณทำงานยังไม่ครบ3 ชั่วโมงเลย แล้วนี่ยังมีงานอีกเยอะแยะเลย
โอ้ย ไม่ทำแล้ว ไม่ไหว ร้อนก็ร้อน งานก็หนัก แล้วตอนเนี้ย ผมหิวข้าวมากแล้วด้วย
หิวข้าวเหรอ ที่ไซต์งานเรามีข้าวกล่องขายนะ กล่องละ30 บาท สนใจไหม
เออ ซื้อก็ซื้อวะ เอามากินก่อนแล้วกัน ตอนนี้หิวข้าวจะเป็นลมตายอยู่แล้ว
โอ้ย นะ ไปเอาข้าวกล่องมากล่องไป
พร้อม ข้าว
แค่ข้าวไข่เจียวเนี่ยนะ ปกติผมไม่กินเลยข้าวไข่เจียวเนี่ย
เนี่ยไอ้น้อง คนเราเวลาทำงานเหนื่อยๆเนี่ย ข้าวไข่เจียวธรรมดานี่แหละอร่อยที่สุดแล้ว ไม่เชื่อลองกินดูดิ
พออร่อย ถ้าจะไปขึ้นว่าแค่ข้าวไข่เจียวเนี่ยจะอร่อยได้ขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วออกไปรับเงินกับผมข้างนอกนะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ย ยกของต่อให้เสร็จนะ ไปนะ เป็นไง คุณเห็นน้องชายคุณยัง มาแล้ว
ผมทำงานเสร็จแล้ว เงินผมมา
คอม ทำงานเหนื่อยไหม เป็นไงบ้าง
เหนื่อยดิ เหนื่อยแทบตายอะ
นี่คุณทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง คุณยังบ่นว่าเหนื่อยเลย แต่นี่คืองานที่พี่สาวคุณต้องทำทุกวัน เพื่อส่งให้คุณเรียน เพื่อให้คุณได้มีเงินใช้ เพื่อให้คุณได้มีชีวิตที่ดี พี่สาวคุณ เขายอมกินข้าวกับน้ำพริกทุกวัน เพราะต้องประหยัดเงินทุกบาท เขาต้องยอมเหนื่อย ยอมอด ยอมลำบาก เพื่อให้คุณได้สบาย แล้วคุณเคยคิดไหม เงินทุกบาทที่คุณขอไปกินไปเที่ยวเตร่กับเพื่อน มันมาจากน้ำตา และหยาดเหงื่อของพี่สาวคุณ
ผมเข้าใจแล้วครับ พี่นา ผมขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าพี่ต้องเหนื่อย ต้องลำบากเพื่อผมมากแค่ไหน ต่อไปเนี้ย ผมจะช่วยพี่หาเงินนะ วันไหนที่ผมว่าง วันไหนที่ผมไม่มีเรียน ผมขอมาทำงานที่นี่ได้ไหมครับ
ได้สิ ที่นี่มีงานให้คุณทำเสมอ ขอแค่คุณตั้งใจ
ขอบคุณเจ้านายมากนะคะ ฉันคิดไม่ถึงเลย ว่าวันนี้จะมาถึง วันนี้ เหมือนฉันได้น้องชายคนเดิมกลับมาเลยค่ะ ถ้าแม่มองลงมา แม่คงภูมิใจในตัวแกนะคอม
อ่ะ เงิน 1,000 บาท ครั้งนี้ผมไม่หักค่าข้าวค่าน้ำ ผมให้ฟรี แต่ต่อไป คุณจะภูมิใจ ที่คุณได้ซื้อน้ำซื้อข้าว ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง
ขอบคุณครับ ผมให้พี่ ผมเพิ่งรู้ ว่าการทำงานหาเงินได้ด้วยตัวเอง มันโคตรภูมิใจเลย
ไม่มีอะไรได้มาง่ายดาย อยากมีอยากได้ก็ต้องทำงาน อยากมีเงินก็ต้องลงแรง อยากมีค่าก็ต้องลงมือทำ ของฟรีไม่มีในโลก ทุกอย่างล้วนต้องแลกมา เจน กูบอกให้เอาเงินมา
พ่อจ๋าอย่าตีแม่
ยุ่ง
กูไม่ให้ ไปลูก
เจน มึง
พี่คะ ที่นี่รับคนงานไหมคะ
รับ แต่ไม่รับผู้หญิงเว้ย ยิ่งมีลูกมาด้วยนะ ไปหาที่อื่นไป
แต่หนูทำได้ทุกอย่าง ไม่ต่างจากผู้ชายเลยนะคะ ให้หนูทำงานที่นี่เถอะนะคะ
บอกไม่รับก็ไม่รับสิวะ เซาซีอยู่ได้ ไป ออกไป
เกิดอะไรขึ้นครับคุณใหญ่
ก็สองแม่ลูกคนนี้สิครับ จะมาขอทำงานที่นี่ บอกว่าไม่รับผู้หญิง ไล่ไปก็ไม่ยอมไป
ไม่เป็นไร คุณใหญ่ไปทำงานเถอะ เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณจะทำงานไหวเหรอครับ ที่นี่งานมันหนักนะ
หนูไหวค่ะ รับหนูเข้าทำงานเถอะนะคะ หนูกับลูกไม่มีที่ไปแล้วจริงๆค่ะ
ก็ได้ครับ ผมรับคุณเข้าทำงานก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไหว
ขอบคุณนะคะ
นะ นะ อ่ะเอาข้าวไปแจกคนงาน
แล้วของฉันล่ะคะ
ไม่มี เธอเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้เบิกค่าข้าวกับเธอเลย
ไม่เป็นไรนะลูก อ่ะ เดี๋ยวแม่พาไปกินข้าว
เอาอะไร
เอาข้าวผัดให้เด็กจานหนึ่งค่ะ
รอแป๊บนะ
รอแป๊บนะคะลูก
อะ
เท่าไหร่คะ
ไม่ต้องหรอก ฉันให้กินฟรี กินไม่อิ่มก็บอกล่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่ป้อนให้นะลูก อร่อยไหมคะ กินให้เยอะๆนะ
นี่แกหายหัวไปไหนมา เห็นไหม คนอื่นเขาทำงานกันหมด ถ้าแบบนี้อ่ะ ไม่ต้องมาทำงานแล้ว ไปไหนก็ไป
พี่คะ อย่าไล่หนูเลยนะคะ หนูแค่พาลูกออกไปหาข้าวกิน แต่ร้านข้าวแถวนี้ไม่มี หนูก็เลยต้องเดินไปไกลหน่อยอะค่ะ เลยกลับมาช้า หนูขอโทษนะคะ
ฉันไม่สน ฉันไล่ให้ออก
พี่คะ ให้โอกาสหนูนะคะ
เกิดอะไรขึ้น
ผมไล่มันออกครับ มันไม่มีความรับผิดชอบ หายหัวไปไหนมาก็ไม่รู้
หนูแค่พาลูกออกไปกินข้าวค่ะ แต่ร้านข้าวมันอยู่ไกล หนูก็เลยกลับมาทำงานช้า
อ้าว ที่นี่ก็มีข้าวคนงานให้กินเนี่ย แล้วทำไมต้องออกไปกินข้าวข้างนอก
คือ มันเพิ่งมาทำงานใหม่ครับ ผมก็เลยไม่ได้เตรียมข้าวให้
คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ คุณใหญ่ คุณเป็นถึงหัวหน้าคนงาน คุณควรจะมีเหตุผลให้มากกว่านี้ ผิดถูกก็ต้องว่าไปตามเหตุตามผล คุณไม่มีข้าวให้เขากิน เขาก็ต้องออกไปหาข้าวกินข้างนอก ยิ่งคุณเป็นถึงหัวหน้าคนงานเนี่ย คุณยิ่งต้องมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ที่มากกว่านี้นะคุณใหญ่
ครับคุณโอ๊ต
คุณไปทำงานเถอะ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เอง
ครับคุณโอ๊ต
หนูกินข้าวอิ่มหรือยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ แต่แม่หนูยังไม่ได้กิน
สรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณสองคนแม่ลูกกันแน่เนี่ย
หนูโดนผัวขี้เมาซ้อมทุกวัน จนทนไม่ไหว หนูเลยพาลูกหนีออกมานี่แหละค่ะ
ตกลงคุณยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม งานที่นี่มันหนักนะ มันต้องใช้แรงงาน แล้วถ้าคุณไม่กินข้าว คุณจะเอาแรงที่ไหนมาทำงาน ไป เดี๋ยวผมพาคุณไปกินข้าวเอง
แจ๊ เล่ามาผมดิ อีเจน นี่มึงหนีไปอยู่กับชู้เหรอ แล้ว
คุณครับคุณ ใจเย็นก่อนนะครับ
มึงอย่ามาเสือก
ผมไม่เสือกไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณแตะต้องพวกเขาเนี่ย ผมเอาเรื่องคุณแน่
นี่มึงคิดว่ากลัวมึงเหรอ ฮะ
ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหานะ ไสหัวออกจากร้านนี้ไปซะ ไม่งั้นผมโทรเรียกตำรวจแน่
เออ กูไปก็ได้วะ แต่อย่าให้กูเจออีกนะเจน มึงด้วย
ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยหนูกับลูกเอาไว้
ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่า ผมคงต้องหางานที่เหมาะกับคุณกับลูกให้แล้วล่ะ ที่นี่เป็นออฟฟิศของผมเอง ผมจะให้คุณมาเป็นแม่บ้าน คอยทำความสะอาด คอยดูแลความเรียบร้อยภายในออฟฟิศ ส่วนเรื่องที่พักเนี่ย ผมมีห้องพักพนักงานอยู่ด้านหลังออฟฟิศ คุณกับลูกสาวก็ไปพักที่นั่นละกัน
ขอบคุณมากนะคะคุณโอ๊ต
เรื่องลูกสาวคุณเนี่ย เดี๋ยวผมจะจัดการหาโรงเรียนให้ เด็กควรจะได้เรียนหนังสือเพื่ออนาคตที่ดีของเขา
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเหลือหนูกับลูก ทำไม คุณโอ๊ตถึงช่วยเหลือหนูกับลูกคะ
ก็ดีกว่าปล่อยให้คุณกับลูกสาว ต้องไปตกระกำลำบาก วันนี้คุณเจอเรื่องหนักๆมาเยอะแล้ว คุณกับลูกไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงาน เรื่องชุดทำงานเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้คนเอาไปให้ที่ห้อง คุณเอาเงินนี้ไปซื้อเสื้อผ้าให้คุณกับลูกนะ ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้ ถ้าไม่พอก็บอกผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ
ไปเถอะลูก